สวัสดีค่ะ พบกับรายการควิซ 5 ข้อ ประชาน่ารู้ โดยญาดาค่ะ รายการนี้ญาดาจะนำความรู้ทางการแพทย์ที่น่าสนใจสำหรับประชาชน มาทำเป็นควิซให้คุณผู้ชมลองทดสอบความรู้ตนเองค่ะสำหรับคลิปนี้มาในหัวข้อเรื่องยาพาราเซตามอลคุณผู้ชมมาลองทดสอบกันดูนะคะว่า 5 ข้อนี้ คุณผู้ชมตอบได้กี่ข้อคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว มาเริ่มกันค่ะ คำถามข้อที่ 1 โดยปกติ ระดับยาในเลือดจะขึ้นสูงสุดอย่างช้าภายในกี่ชั่วโมงหลังกินยา ข้อก1 ชั่วโมง ข้อข2 ชั่วโมง ข้อค4 ชั่วโมง คำตอบคือข้อก1 ชั่วโมงค่ะ โดยปกติระดับยาพาราเซตามอลในเลือดจะขึ้นสูงสุดภายใน 30-60 นาทีหลังกินยา คำถามข้อที่ 2 โดยปกติ ผู้ป่วยน้ำหนักขั้นต่ำมากกว่าเท่าใด ควรกินยาเม็ด 500 มิลลิกรัม ครั้งละ 2 เม็ด ข้อก57 กิโลกรัม ข้อข67 กิโลกรัม ข้อค77 กิโลกรัม คำตอบคือข้อขมากกว่า 67 กิโลกรัมค่ะ ถ้าน้ำหนักมากกว่า 50 กิโลกรัม แต่ไม่มากกว่า 67 กิโลกรัม ควรกินครั้งละ 1 เม็ดครึ่ง และถ้าน้ำหนัก 34-50 กิโลกรัม ควรกินครั้งละ 1 เม็ดค่ะ คำถามข้อที่ 3 ถ้าจะกินยาเม็ด 500 มิลลิกรัมอีกเพื่อบรรเทาอาการ ควรกินยาห่างจากครั้งก่อนหน้า อย่างน้อยกี่ชั่วโมง ข้อก2 ชั่วโมง ข้อข4 ชั่วโมง ข้อค6 ชั่วโมง คำตอบคือข้อขออย่างน้อย 4 ชั่วโมงค่ะ คำถามข้อที่ 4 ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ กินยาพาราเซตามอลสูงสุดไม่ควรเกินกว่าเท่าใดต่อวัน ข้อก2,000 มิลลิกรัม ข้อข3,000 มิลลิกรัม ข้อค4,000 มิลลิกรัม คำตอบคือข้อค4,000 มิลลิกรัมค่ะ คำถามข้อสุดท้าย ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการเก็บยาเม็ดพาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ข้อกเก็บในอุณหภูมิไม่เกิน 35 องศาเซลเซียส ข้อขเก็บในที่แห้ง ข้อคเก็บไม่ให้โดนแสงโดยตรง คำตอบคือข้อกค่ะ โดยทั่วไปควรเก็บที่อุณหภูมิไม่เกิน 30 องศาเซลเซียส คำถามเสร็จสิ้นไปทั้ง 5 ข้อแล้ว เป็นอย่างไรบ้างคะ คุณผู้ชมตอบได้ทุกข้อไหมเอ่ย ถ้าตอบได้ครบทุกข้อ ญาดาขอชื่นชมค่ะ ว่าสุดยอดมากเลย แต่ถ้ามีพลาดตอบผิด ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะถึงแม้ตอบผิด แต่คุณผู้ชมก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อตัวของคุณผู้ชม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ สุดท้ายนี้ ญาดาขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามมาตลอดจนจบคลิป ขอให้คุณผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ